เราตั้งใจเลยค่ะว่าตอนที่เรามาซื้อบ้านเราต้องการเพื่อจะเอาไว้เป็นเรือนหอของพวกเราสองคน มันเป็นความเป็นส่วนตัวคือเงียบตรงนี้คือเงียบจริงๆ พอเข้าบ้านแล้วอ่ะโลกส่วนตัวของเราเจอคนข้างนอกมาแล้ว เราก็อยากอยู่กับเราสองคนเลยอารียาบ้านตรงเนี้ยมันตอบโจทย์เราที่ให้เราเป็นส่วนตัว
ผมอรรถพลจันทร์ผ่องแสงนะครับ ก็เรียกโน้ตก็ได้นะครับ
วนาทิพย์ทินศาสตร์ไกรเลิศนะคะ เรียกสั้นๆว่าอ๋อยก็ได้ค่ะ เราก็มีทั้งหมด3ห้อง ห้องฝั่งที่มันติดกับถนนเนี่ย เราก็จะให้คุณหมอโดยตรงเลย จะตกแต่งไว้สำหรับดูบอลเลย อีกห้องนึงเนี่ยเราก็จะเอาไว้เป็นห้องรับแขก อาจจะพ่อแม่ฝ่ายเรามา หรืออาจจะพ่อแม่ฝ่ายคุณหมอโน้ตมา ส่วนชั้น2เนี่ยเราจะทำเป็นห้องนอนใหญ่ก็คือ master room แล้วถ้า terrace ออกไปเนี่ยค่ะจะเป็นตรงกระจกเนี่ยก็คือตรงเนี้ยจะเป็นที่ทำงานของอ๋อยและก็คือเป็นในสัดส่วนของบริษัทของเราที่เราทำด้วยส่วนมาข้างล่างเนี่ยด้วยเราต้องการพื้นที่เนาะคะอย่างที่บอกว่าเราสองคนไม่ทานข้าวข้างนอก แล้วเราทำกับข้าวเอง อันนี้ตอบโจทย์เรามากเลยในแง่ที่บอกว่าพื้นที่ครัวนะคะ ให้กว้างมาก มันก็เลยทำให้เรารู้สึก happy ทุกอย่างที่ให้เราได้
บ้านคือวิมานของเราอะนะครับใครก็พูดกันมาช้านานแล้วเนี่ยในความสุขก็คือโอเคกลับมาแล้วมันเป็นที่ที่เราผ่อนคลายจากภารกิจต่างๆในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนชุบชีวิตเหมือนชาร์จแบตของเราให้เราพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันถัดๆไปครับ
มันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก คือมันเบาทุกอย่างเลย ถึงแม้เราจะเจอปัญหาอะไรมา พอเราเดินเข้าไปบ้านนะคะ เราจะมีรอยยิ้มว่า เฮ้ย มีความสุขมากเลยที่ฉันได้กลับมาตรงนี้ มันก็เลยเป็นพลังที่แบบเรารู้สึกว่ามันใช่อ่ะค่ะ
อารียา Property ออกแบบชีวิตและความเป็นอยู่ที่ลงตัว